สวัสดีครับ ชอบไล่รถอ่ะมองกล้องหน่อย ชอบไล่รถนะครับ ชอบไล่รถเลยเป็นงานอดิเรกเลยนะครับ แต่ว่าไล่เฉยๆนะครับ ไล่เฉยๆนะครับ เจ้าโควิดนี่เกือบไม่มีชีวิตรอดมานะครับ ก็คือ ย้อนไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ชอบวิ่งไล่ตามเจ้าของนะครับพอดีวันนั้น ได้ไปหาเห็ดป่านะครับ ปรากฏว่าเจ้าโควิดนี้ก็ วิ่งไปนะครับ วิ่งไปประมาณ 4-5 กิโล ก็นึกว่าจะกลับมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าหลังจากกลับมาจากหาเห็ดนะครับ ไม่มีเจ้าโควิดครับ ตายแล้วทีนี้จะไปหาที่ไหนนะครับ ก็ตะเวนหาไปทั่วหมู่บ้าน ไปตามป่าต่างๆ ไม่เจอนะครับ ทำยังไงก็ไม่เจอ อุ้ยสงสารมากเลย ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงนะครับ ก็เลยไปดูหมอดู หมอดูบอกว่า จะเห็นน้องหมา น้องหมาจะกลับมาอยู่นะครับ ก็แอบมี ดีใจนิดหนึ่ง มีกำลังใจนิดหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า วันต่อมานะครับ ที่หมอดูบอกว่าวันนี้แหละนะครับ วันพรุ่งนี้แหละ น้องหมาจะมาเองนะครับ ก็อด รอไม่ได้นะครับ ประมาณ ตี 5นะครับ เช้ามืด ก็เลยขี่รถเลาะไปอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับ ปรากฏว่า ไปเจอนะครับ เจ้าโควิดนะครับ อยู่ที่หน้าวัด น้องน่าจะรอเจ้าของอยู่นะครับ ก็เลยโอ้ยนะครับ ดีใจมากเลยนะครับ ดูน้องนี่น่าจะเหนื่อยแล้วนะครับ แล้วอุ้มมาขึ้นรถแล้วก็เอากลับมาบ้านนะครับ นี่คือ วีรกรรมของเจ้าโควิดนะครับ เกือบไม่ได้กลับมาบ้านนะครับ นี่มาตัวนี้นะตอนนี้6 ปีแล้วนะครับ โควิดมองกล้องหน่อยเห็นไหมนะ โอ้ยนะครับ เป็นหมาบ้านนะครับ หมาพื้นเมืองนี่แหละหมาบ้านนะครับ เจ้าโควิดนะครับ ชอบไล่รถนะครับ ชอบไล่ แต่ว่าไล่เฉยๆนะครับ ไม่เคยกัด ไม่เคยกัดนะครับขี้กลัวค่ะ เวลาฟ้าร้อง นะครับ หรือเจอ หมาตัวใหญ่ๆนี่จะวิ่งชอบเข้ามาในบ้านนะครับ มาหลบ เหมือนจะเก่งนะครับมันจะเก่งนะครับ มันจะเก่งเนาะมันจะเก่งไหมแต่ไม่เก่งนะครับขี้กลัวนะครับ เจ้าโควิด นะครับ อันนี้ก็พูดให้ฟังนะครับว่า เวลา หมามันหายออกจากบ้านนะครับ ปกติแล้วมันก็จะหาทางกลับนะครับ แต่ถ้ามันไปไกลมาก มันก็จะ หาทางกลับไม่เจอ มันจะดมกลิ่นนะครับ ดมกลิ่น มันจะหาทางกลับมานะครับ เจ้าโควิดนี้น่าจะประสบการณ์น้อย ประสบการณ์น้อยตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคุมซอยแล้วนะครับ เริ่มคุมทั้งหมดแล้ว โควิด ไหน อ้าว นะครับ มี FC นะครับเนี่ย มี FC นะครับ พิมพ์ว่าเจ้าโควิดขึ้นไปนะครับ น้องหมาชื่อโควิดนะครับ นะครับ นะครับ ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อท่านไหนนะครับ ที่น้องหมาที่หายตัวออกไปก็ให้กำลังใจนะครับ บางทีถ้าน้องหมากำลังจะหาทางกลับปกติน้องก็หาทางกลับ มันกลับไม่ได้ครับ น้องกลับไม่ได้เพราะว่า เจอหมาที่อยู่ในหมู่บ้านเยอะนะครับ มันก็ไปไม่ได้นะครับออกไปป่าออกมันก็ไม่รู้จักทางนะครับ ปกติมันก็ดมกลิ่นปรากฏว่ามาไม่ได้ เพราะว่าเจอกับ หมาตัวอื่นมันก็หลบแล้วนะครับเนาะเราก็ตามหานะครับ สุดท้ายก็เจอนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ